สงกรานต์บ้านเราครับที่ประเทศไทยก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ทุกคนครับระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อาจจะเล่นยาวไปเลยแน่นอน แน่นอนครับสำหรับสงกรานต์เนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยให้ความเป็นนิยมมากสำหรับที่ประเทศไทย ใครๆก็อยากมาครับสงกรานต์ที่ประเทศไทยสนุกสนานก่อนที่จะถึงสงกรานต์นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูความคิดเห็นอาของชาวต่างชาติกันดูนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel คลิปนี้นะครับผมจะมาดูความคิดเห็นความรู้สึกของชาวต่างชาตินะครับ เกี่ยวกับวันสงกรานต์ของไทยเรานะครับ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยเลยนะครับ ที่โอ้โหฝรั่งกับชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยกับสงกรานต์ที่ประเทศไทย เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ เกี่ยวกับสงกรานต์ที่ประเทศไทย แล้วก็สงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้เองนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยคงเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะมาเล่นสงกรานต์ประเทศไทยแล้วแน่นอนเลยนะครับทุกคนครับโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมโอเคครับเราไปฟังความรู้สึกความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ กับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยบอกว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายนนี้ เที่ยวสมโภชที่พัทยากันเถอะ สงกรานต์ครั้งสุดท้ายของประเทศไทย โอ้โห มาเที่ยว สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าประเทศไทยมันบ้าไปแล้ว ฉันอยากไปเทศกาลปีใหม่ไทย ปีหน้า ผมจะไปร่วมสงกรานต์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอน เจอกันที่เมืองไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าคนไทยน่าทึ่งมาก เป็นมิตรมาก พวกเขายินดีต้อนรับทุกชาติในโลกที่สวยงามของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ ฉันจะกลับไปเล่นสงกรานต์อีกก็มาได้เลยนะครับผม ประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนประเทศอะไร ประเทศไทยเนี่ยต้อนรับทุกประเทศเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่ามันว้าวมากสำหรับสงกรานต์ที่เมืองไทย ฉันรู้สึกอัศจรรย์มาก ฉันจะต้องไปมันให้ได้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ปีหน้าฉันอยากไปเที่ยวสงกรานต์เมืองไทย รักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น ขอบคุณที่แบ่งปัน ยินดียินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับชาวต่างชาติทุกคนเลยครับ Thai people welcome everyone to come to Thailand. Wish everyone happiness happy สงกรานต์ Day.
ยินดีต้อนรับครับชาวต่างชาติทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลระดับโลกที่น่าตื่นเต้น ฉันเป็นคนเกาหลีและฉันรักประเทศไทยมากๆ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ที่แสนจะน่ารักและดีของเมืองไทย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าเทศกาลอันแสนพิเศษนี้เป็นประสบการณ์อันน่าหลงใหลและความเป็นไทยอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าช่วงเป็นเวลาที่ดีที่จะมาเมืองไทย ดีใจที่ได้เห็นคนไทยสนุกสนานในที่สุดหลังจากผ่านไปนานมาก รักมากมาย จากนิวซีแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ว้าว สงกรานต์เมืองไทยเป็นเทศกาลที่สนุกและสวยงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่ามันเจ๋งมากที่ภูเก็ตมันก็ค่อนข้างบ้าเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ว้าว พวกคุณทุกคนสุดยอดมาก การต่อสู้ทางน้ำซ้ายและขวาทุกอย่างดูสนุกมาก น่าเสียดายที่ไม่สามารถทำได้ในอเมริกา แต่ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่อัศจรรย์ในเมืองไทย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ฉันคิดถึงสงกรานต์ที่ประเทศไทยมากๆ ฉันอยากจะไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยอีกสักครั้ง มันน่าทึ่งและน่าสนุกจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ที่แสนจะน่ารักและดีของเมืองไทย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ฉันชอบสงกรานต์ที่ประเทศไทย มันรู้สึกสนุกสนาน รู้สึกความเป็นมิตรของชาวไทย มีรอยยิ้ม มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทย ฉันจะไปเล่นทุกปีเมื่อสงกรานต์ที่ประเทศไทยเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันเป็นคนเนเธอร์แลนด์ ฉันมีเพื่อนที่ประเทศไทย แน่นอนสงกรานต์ทุกปี ฉันต้องไปแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันชอบสงกรานต์ที่ประเทศไทย เป็นเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ที่น่ารัก และดีของเมืองไทย ฉันชอบชาวไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ฉันชอบคนไทยเวลาเขาเล่นสงกรานต์ ฉันดูมีความสุข เขามีรอยยิ้มให้ฉันทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นเทศกาลที่น่ารักมากๆ มันดูสนุกมากๆ คอมเมนต์ต่อไปครับก็เป็นชาวเกาหลีนะครับ ก็บอกว่าประเทศไทยดูสนุกสนานมากๆ ฉันอยากไป ปีหน้าเจอกันแน่นอน ปีนี้นะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ มาเลยครับ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า สงกรานต์ที่ประเทศไทยมันน่าสนุกมากๆ ฉันอยากไปประเทศไทย ดูน่าสนใจครับ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันไปแน่นอนสงกรานต์ปีนี้ รอก่อนนะประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า สงกรานต์ที่ประเทศไทยดูน่าสนุกมากๆฉันรักวัฒนธรรมไทยและผู้คนของพวกเขามากเป็นมิตรและให้การต้อนรับเสมอคนสง่างามมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นฉันจะไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยทุกๆปี มันดูสนุกสนานและคนไทยมีรอยยิ้มที่สง่างามที่สุดคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าฉันจะไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง มันสนุกมากแต่น้ำน้ำแข็งไม่ดีเลยทำให้หัวใจหยุดเต้น นี่ครับชาวญี่ปุ่นนะครับ น่าจะน้ำเย็นนะครับเป็นน้ำเย็นโดนน้ำเย็นเข้าไป <laughs> ต้องบอกเลยว่าสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ย คนเกาหลีคนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับหลังๆมาเนี่ยมาทุกเชื้อชาติมาทุกประเทศเลยนะครับทุกคน เนเธอร์แลนด์เม็กซิโกอะไรโอ้โหที่เห็นต่างๆนานาเนี่ยมากันเพียบเลยนะครับทุกประเทศเลยชาวต่างชาติเนี่ยที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับก็โอ้โหถ่าย YouTube เกี่ยวกับ สงกรานต์มาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็เป็นการโปรโมทสงกรานต์ของไทยไปด้วยนะครับก็ขอบคุณชาวต่างชาตินะที่ได้โปรโมทสงกรานต์ไทย ไปสู่ให้ชาวโลกได้ดูกันนะครับว่าสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนี่ยมันสนุกแค่ไหนมันน่าทึ่งแค่ไหน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ฉันรักเมืองไทยฉันชอบเมืองไทยและฉันก็รักคนไทยด้วยฉันชอบวัฒนธรรมไทยและฉันก็ชอบสงกรานต์ที่ประเทศไทยโอเคครับทุกคนครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับที่ รู้สึกมีความรู้สึกเกี่ยวกับสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับทุกคนก็ ยินดีต้อนรับครับสำหรับประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกประเทศทุกเชื้อชาติทุกศาสนานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไหนประเทศไทยนะครับยินดีต้อนรับนะครับและหวังว่าคุณจะรักและชื่นชอบประเทศไทยของเราสำหรับสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอให้สนุกให้เต็มที่นะครับพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ เราชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับ พี่น้องชาวต่างชาติทุกคนนะครับทุกชนชาติที่มาเยือนเรานั่นคือญาติของเรานะครับโอเคครับแอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สำหรับคนไทยและชาวต่างชาติทุกคนนะครับขอให้ สนุกกับการเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนแอดก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับก็ไปเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพนะครับที่บ้านของแอดนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศ และความสนุกสนานเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับที่อำเภอชุมแพให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้ดูว่าอำเภอชุมแพเนี่ยโอ้โหก็สาวๆก็น่ารักสวยๆเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวแอดจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับทุกคนโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ